สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel เช่นเดิมนะฮะ ก็ทุกคนอาจเป็น topic นะฮะในทุกหัวระแหงแน่นอนเรื่องโควิดนะฮะ ลูกค้าหลายรายก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ คราวนี้หนักจริงๆนะฮะระลอกนี้นะครับ ก็ ถ้าเรื่องวัคซีนเขาก็จะพูดประมาณว่า แค่นายกพูดชื่อวัคซีนก็ไม่กล้าฉีดแล้วนะฮะ อีกคนหนึ่งก็ ยังคิดว่าแบบคิดว่าจะไม่ฉีดเลยนะฮะก็สาวเสียงกับลูกค้าที่เข้ามาดูนะฮะวันนี้ก็จะเป็นข่าวเรื่องของวัคซีนเช่นเดิมนะฮะก็จะเป็นข่าวจากฝั่งรัฐบาลนะฮะ ก็ นายกนะฮะยันนะฮะรัฐบาลจัดหาวัคซีนตามความจำเป็นนะฮะเพื่อลดความเสี่ยงย้ำนะฮะรัฐไม่ได้ผูกขาด ตอนนี้มีหลายบริษัทติดต่อขายวัคซีนให้แล้วนะฮะ ก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีที่โซเชียลโจมตีรัฐบาลนะฮะที่ว่าไม่เปิดโอกาสให้เอกชนนำเข้าวัคซีนนะฮะเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการให้แล้วนะฮะยืนยันรัฐบาลจัดหาตามความจำเป็นนะฮะเพื่อลดความเสี่ยง กับประชาชน โดยได้ตั้งคณะกรรมการที่มีนายแพทย์ปิยะสกลสัตยาธรนะฮะเป็นประธานกรรมการ ซึ่งได้หารือกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะฮะและผู้ที่มีความรู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรให้มีวัคซีนทางเลือกเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งเอกชนที่จะขายให้ไทย ก็ต้องขออนุญาตจากรัฐบาลของประเทศต้นทางด้วยนะฮะขณะเดียวกันนะฮะไทยได้ประสานงานอยู่ตลอดเวลานะฮะ และการนำเข้าวัคซีนในระยะแรกก็เป็นไปตามแผนควบคุมอยู่แล้วนะฮะ และช่วงแรกวัคซีนนะฮะยังไม่ได้รับการพิสูจน์คุณสมบัตินะฮะแต่เมื่อวันนี้วัคซีนได้รับพิสูจน์แล้วก็ได้อนุญาตให้หลายบริษัทเสนอให้กับไทยนะฮะ เข้าใจนะงานแบบซื้อขายกับรัฐนะฮะมันก็ต้องมีขั้นตอนของเขาอะนะฮะ แต่ยังเป็นการติดต่อระหว่างรัฐต่อรัฐนะฮะและยังอยู่ในภาวะฉุกเฉินนะฮะย้ำไทยพร้อมรับวัคซีนที่เสนอขายมานะฮะ แต่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลประเทศต้นทางด้วยขอให้เข้าใจด้วยว่าไม่ใช่รัฐบาล อันนี้เหมือน พูดแก้ตัวแก้ต่างนะฮะรัฐบาลไม่ใช่ว่ารัฐบาลจองคิววัคซีนช้าแต่ขึ้นกับสถานการณ์ส่วนการฉีดวัคซีนให้คนไทยเนี่ยจะเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะฮะเพื่อให้ทั่วถึงทุกคน โดยเรียงตามลำดับความจำเป็นและเร่งด่วนนะฮะ และก็ยังได้มีการเตรียมวัคซีนสำรองในระยะต่อไปแล้วนะฮะ พร้อมกันนี้นายกก็ย้ำว่าไม่เคยคิดผูกขาดวัคซีนเฉพาะรัฐบาลเพียงคิดเพียงว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนปลอดภัยนะครับ เพราะวัคซีนไม่สามารถซื้อได้เหมือนยาปกติเพราะผู้ผลิตจะไม่รับผิดชอบหากเกิดผลข้างเคียงนะฮะ ขึ้น นะฮะ ซึ่ง นะฮะ เชื่อว่าอีกไม่นานสถานการณ์น่าจะคลี่คลายนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะนายกระบุว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะฮะผมก็เพิ่งได้ยินเนี่ยฮะหมอพร้อมนะฮะ ในวันที่1พฤษภาคมนี้นะฮะเพื่อให้ประชาชน ได้เข้าถึงการลงทะเบียนรับวัคซีนทั่วประเทศนะฮะ ก็ครับผมก็เนื้อข่าวจาก The Reporter นะครับขอบคุณจากเนื้อข่าวนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ รอดปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะครับ